โลเทสทดสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไพค่ะ พี่โอค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ ทุกคนพร้อม มาโบ อย่าไป มาโบ อย่าไปอย่าไปขอท่าเดียวก่อนนะทุกคนมาโบไว้แล้วมือตามมาครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
หัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
ต่อไปนะคะ สเต็ปนี้
ก็เลยแก้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
โอ้โถก็ทาง ฟังเพลงเพลินๆเด้อพี่น้องค่ะ ขอใหม่มัมโบอีกรอบหนึ่งครับ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เตรียมตัวนะทุกคนใช้อกอย่างเดียวเท้าชิดไป
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
แยก ชิด แยก
หัวใจ
เท้าชิด
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ยาวไป เท้าชิด หมุนตัวเลย เยี่ยม
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ยาวไปยาวไปยาวไป เห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ขอเบอร์โทรมา
แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้
เดินหน้าขึ้นนิดนึงค่ะ มัมโบ
ใจคงขาดวิว
ขอมือด้วย
หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป
มายาวไปยาวไป เอามือมาค่ะทุกคนค่ะ
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร
สะบัดมือ
เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อน
เลิศเลิศหน้าเชิด เลิศ ยกเข่าสเต็ปนี้ค่ะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
นั่นแหละ เก่งหน้าท้องด้วย คุณแอนผอมลงนะคะจะบอกก่อนนะคะเนี่ย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เอวเล็กลงเยอะเลยทุกคน เตรียมตัวออกมาไป
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
แยกไป ฮึด อ่ะ
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
พร้อมกัน นี่
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
แยกมา พี่ไพอะ ทุกคน
เห็นหน้า
เอฟ ซี พี่ไพนะคะ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ฝากเป็นกำลังใจด้วย ของเธอ แลกเบอร์
แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้
วู้ มามาโมท่าเดียวขอสองมือยกขึ้นมา แขนตึงเลย แขนตึงมา
ลงลงเปลี่ยนเปลี่ยนไปไปเอาเอาไปใจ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 
เตรียมตัวนะคะขอสเต็ปนี้เตรียมตัวเด้อห้าหกเจ็ดเก้า
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
เฮ้ย เฮ้ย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 
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ยกเข่าสูงๆค่ะ เก่งหน้าท้องเตรียมตัว ท่อนฮุกโยกเลยขวาซ้าย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
แยกขามา เท้าชิดมา แยกออก
หัวใจ
เท้าชิดมา
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
แยกออกมา เท้าชิดมา มือไป เยี่ยม
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
โยกมา เจิบเจิบเจิบ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธ
แลกเบอร์
เบอร์โทรโอ้โอ้
มัมโบไป
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
มือมามือมาด้วยมัมโบท่าเดียวเลยเตรียมตัวนะคะ อกไปฮึบ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
แยกมา ต้องดึงไว้ดึงไว้
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจ
เฮ้ย ยังไงต่อ เอ็นตัวมา
รักษา
เนี่ย
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
เนี่ย โยกไป
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
โล โยกไป
แลกเบอร์โทร โอ้โอ้
มือไปค่ะ มือไปค่ะต่อไปนะเตรียมตัว leg curl พับขาเด้อ leg curl พับขาข้างเอาขวาขวาก่อนนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ ห้าหกเจ็ด go เฮึบเชิบเชิบเชิบ โยกเอวมาเฮึบ ยกมือขึ้นมา ข้างล่างค่ะ ยกมือขึ้นมาค่ะ สวยงาม two step
ที่เธอโทรเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่มีใช่มี
แล้วหยุด ไปใหม่ two step
แล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มีใช่มี
คิดไว้ ออกไปเลยเท้าขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เตะคลิกมาคลิก
มันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายอุดดีอุดดี มันเขินนะเธอมันเขินนะเธองุ้งงิ้ง
มาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
เปลี่ยนข้างคลิก pose สวยๆเท้าจิกไว้ เอวมา เตะคลิกขวา
ลองบอกมา
เตะคลิกซ้าย
ว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
pose สวยๆ two step มา
เป็นถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะเพราะเพราะ
pose อยากจะไปส่ง <laughs> ยังไงครับพี่ภัย ฮึบ เตะคลิกค่ะ
มาแวะมาเวียนเวียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
คลิกมา pose เตะคลิกค่ะ
ลองบอกมา
เยี่ยม
ว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
pose พับขาขวา leg curl leg curl ฮึบฮึบ ขอ sway เอวทางขวาไป ยกมือมา ข้างล่าง ข้างบน two step
ที่เธอโทรมาทุกวันกะเคลมใจฉันชิมีชิมี message ว่ารักคิดถึงกะทำฉันอึ้งชิมีชิมีโทรชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่รอไปก่อนแต่รอไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่
หยุดนะคะเตะข้างขวาคลิกเลย
มา
step คลิก
เวียนเวียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ
pose สวยๆ Kick kick pose สวยๆ two step
ทำเป็นถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมีชิมีแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมีชิมี
<laughs> ยังไงนะคะ ต่อค่ะ
บอกเธอว่ามาเป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิ
ยังไงนะคะพี่ไพ นี่
ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมี
พี่โอ เตะคิกมา เลิศ ทุกคน pose สวย เอวมา เอาใหม่ เอาใหม่เตะคิก หลาย ๆ ท่านทำคลิปนี้ไม่ทัน แนะนำว่าดูซ้ำหลาย ๆ รอบเดี๋ยวจับทางได้เอง Kick and kick pose สวยค่ะ เตะคิกค่ะ ซ้ำหลายๆรอบ pose ขอเอวมาทางขวาและซ้ายสเวยกมือ ข้างล่าง ข้างบนค่ะ <laughs> ยั่วยั่ว